เปิดตัวป้ายแดงมาเนี่ยในราคา1,100,000กว่าบาทนะครับ แล้วแต่รุ่นย่อยแล้วแต่สเปคครับ แต่วันนี้ราคาดีๆเลย 239,000 บาทนะครับ ผมขายแค่นี้เองคุณก็จะได้มาเป็นครอบครัวกับผมนะครับ crossover ตะเกียกตะกายขับ 4 All Wheel Drive นะครับ กับเกียร์ CVT Liatonic รายละเอียดรถเป็นยังไง ตามผมมาครับ รูปทรงภายนอกนะครับ สุดสวยเลยผมเรียกว่าสี Ice Silver นะหล่อๆแบบนี้เจ้าของเก่าดูแลรักษาดีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลยครับ ไฟหน้าใสๆแบบนี้นะครับ เป็น LED Halogen Xenon บ่งบอกเลยว่าเจ้าของเก่าใช้งานเนี้ยบแค่ไหนดูดิใสล้ออัลลอยขอบ 17 นะครับ รัดด้วยยาง Continental นะครับหล่อๆใสๆแบบนี้นะครับ เดิมๆโรงงานเลยท็อปสุดๆ รถเนี่ยสมบูรณ์สมบันแค่ไหนนะครับ ดูที่โลโก้ของเขานะครับ ว่ารอยถลอกเขาเป็นยังไงคันนี้ก็เหมาะสมกับเลขไมล์160,000กว่าโลนะครับผมด้วย 2.0i รถเป็นตัวท็อปนะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยวมุมกระจกข้างแบบนี้ อันนี้ผมชอบสุดๆนะครับพวงมาลัย Cruise Control นะครับ Multi Function แถมได้เกียร์ Paddle Shift มาอีกต่างหาก เป็นยังไงบ้างครับ ดูมาถึงตรงนี้แล้วใครที่อยากไปตะกุยลุยทุ่งกับผมนะครับกับเจ้า Subaru All Wheel Drive แบบนี้ Crossover แบบนี้ราคา 239,000 บาทนะครับ แชทมาด่วนเลย